hotsport สวัสดีครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบชิงอันดับที่ สาม ทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติโมร็อกโกบอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬาคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมประเทศกาตาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้นตามหมากรุกทีมชาติโครเอเชียเสมอกับโมร็อกโกศูนย์ประตูศูนย์ในเกมนัดแรกของทัวร์นาเมนต์นี้มาก่อนนะครับก่อนที่จะถล่มเอาชนะแคนาดาสี่ประตูต่อหนึ่งและเจ๊ากับเบลเยียมศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม F นะครับจากนั้นพวกเขาก็ดวลจุดโทษชนะญี่ปุ่นและบราซิลในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและ แปด ทีมสุดท้ายก่อนที่ล่าสุดจะพ่ายกับอาร์เจนตินาไปแบบขาดลอยศูนย์ประตูต่อสามในรอบตัดเชือกนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ชลาโกดาลิชนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจซิปสตานิซิสที่มีอาการบาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนแข้งหลักนะครับต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันทั้งหมดและคาดว่าทัพตาหมากรุกนะครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม แนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วยโจซิปจูราโนวิชเดยันลอฟเลนยอสโกกวาดิโอและบอนาโซซาส่วนแดนกลางนะครับส่งมาริโอโบสวิตมาเตโอโควาซิตและลูก้าโมดิชคอยเชื่อมเกมนะครับโดยมีมาริโอปาซาลิตอีวานเปริซิตและอังเดคามาลิชเป็นอาวุธในแดนหน้านั่นเองนะครับทีมชาติโมร็อกโกโชว์ฟอร์มในรอบแรกได้อย่างร้อนแรงด้วยการเจ๊ากับโครเอเชียศูนย์ประตูศูนย์ก่อนจะคว้าชัยเหนือเบลเยียมสองประตูศูนย์และแคนาดาสองประตูหนึ่งทำให้ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม F นอกจากนั้นนะครับพวกเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์ได้แบบพลิกโลกนะครับด้วยการล้มยักษ์ใหญ่อย่างสเปนด้วยการดวลจุดโทษตามด้วยเฉือนเอาชนะโปรตุเกสหนึ่งประตูศูนย์ในรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ว่าสุดท้ายโมร็อกโกก็พ่ายให้กับฝรั่งเศสศูนย์ประตูต่อสองในรอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้วาลิดเลกากีจะไม่สามารถใช้งานนายเยฟอาเกิร์ตและโรแมงซาอิดสองแนวรับคนสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับขณะที่แกนหลักรายอื่นยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงทำศึกกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับโมร็อกโกจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับแผงหลังสี่คนประกอบไปด้วยอัชราฟฮาคิมีอัชราฟดาลีจาวาดเอลยามิกและนูแซมาซาอุยแผงมิดฟิลด์ใช้งานอาเซดินฮูนาฮีซอฟยานอัลลาบักอับเดลซามัดเอลซัสซูลียืนคุมเกมนะครับขณะที่แนวรุกใช้งานฮาคิมซีเยกยูเซฟเอนเนซิลีและโฟซิยานบูฟาวเป็นสามประสานในแดนหน้ารองแชมป์เก่าอย่างโครเอเชียทะลุเข้ามาถึงรอบตัดเชือกได้อีกครั้งแม้ว่าคราวนี้จะไม่สามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้เหมือนครั้งก่อนแต่ก็ยังถือเป็นผลงานที่น่าพอใจไม่น้อยเลยนะครับกระนั้นหากนับแค่ผลสกอร์ในเวลา เก้าสิบ นาทีหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีพวกเขา สามารถเอาชนะแคนาดาได้เพียงแค่นัดเดียวจากการลงสนามทั้งหมด หก นัดนะครับขณะที่โมร็อกโกทีมม้ามืดประจำศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับได้แบบเหนือความคาดหมายซึ่งต้องยกเครดิตให้กับทั้งนักเตะและก็กุนซือเลยนะครับที่วางแผนช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะระเบียบวินัยในเกมรับเกมนี้นะครับทั้งสองทีมน่าจะยังคงสู้กันได้อย่างสูสีคู่คี่หลังจากที่เคยเจ๊ากันแบบไร้สกอร์มาแล้วในเกมนัดแรกนะครับซึ่งแม้ว่าโครเอเชียจะดูเหนือกว่านิดๆแต่ในเรื่องชื่อชั้นและประสบการณ์นะครับมาถึงจุดนี้ก็คงต้องบอกเลยว่าโมร็อกโกคงไม่มีความเกรงกลัวแม้แต่น้อยเพราะไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วทำให้เชื่อว่าผลสกอร์ที่จะออกได้ทุกหน้าทว่าสุดท้ายแล้วนะครับยังมองว่าทัพตามหมากรุกยังดูมีภาษีกว่านิดๆและจะคว้าอันดับสามไปครองได้นะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้ทีมชาติโครเอเชียเอาชนะทีมชาติโมร็อกโกด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแอดฟันธงครับผมและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ